สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้ผมจะเฮ็ดไอ้ป่นเห็ดค่ะป่นเห็ด อันนี้ชุดทำงานนะคะ เลิกงานมายังใส่ชุดทำงานอยู่ สิเฮ็ดป่นเห็ดแต่ว่ามาหาเก็บผักก่อนค่ะ เก็บผักไปใส่กับไอ้ป่นเห็ดค่ะ กันยังโอเคอยู่นะคะ ผักผลก็ยังโอเคอยู่ถึงเขาอากาศสิหนาวแล้ว อากาศสิเย็นแล้ว เก็บผักอย่างละนิดอย่างละหน่อย อะไรนะเขาเรียกอะไรเนี่ย <laughs> มิ้นท์ มิ้นท์ ผักหอมป้อมจักหน่อยไปเป็นหอม มักแตงทุกคน เบ้ยบักแตงเพิ่น อากาศเย็นแล้วยังออกดอกออกหน่วยเต็มอยู่นี่ แต่ว่าอากาศเย็นอีหลีเด้อากาศหนาวอีหลีเด้เย็นอีหลี เบิ่งค่ะ <laughs> หน่วยบักแตง อีกหลายค่ะที่บ่ทันได้เก็บค่ะ เก็บบ่ได้ดอกค่ะ เพราะว่าเฮาสิบ่อยู่บ้านนะคะ เก็บไปเดี๋ยวไปแช่ตู้เย็นก็เสียอีกก็ปล่อยให้เขาใหญ่อยู่คาต้นนี่แหละค่ะ เออ กลับมาค่อยว่ากันค่ะ แต่ว่าอันนี้จะกินนะคะ กินวันนี้นะคะ อันนี้ เนี่ยค่ะ มาหาเก็บผัก ไปกินกับไอ้หมักแตงไปกินกับป่นเห็ดค่ะ โอเคค่ะ เบิ่งหมักทั่วเพิ่นกันโอ้ยหลายๆทุกคนโอ้อันนี้กำลังออกใหม่นี่เฮ็ดซับลาบอยู่ เพิ่นนะ เอาไปกินใน กับไอ้เนี่ย ป่นเห็ดจักหน่อยค่ะจักหน่อย พุ่นนะโอ้ทุกคน เฮ็ดซับลาบอยู่ จักหน่วยจักหน่วยกินตำบักทั่วดูดูเพิ่นนะ กินตำบักทั่วดูดู แซ่บหลาย บ่ทันได้อยากเก็บเพิ่นค่ะ กลับมากำปาดเพิ่นน่ะดอกอย่าเพิ่งหนาวเด้อเพิ่นน่ะ เต็มเลย โอเคค่ะ ทุกคนเบิ่งมะเขือเทศของเพิ่นไหม ดูความดกของเขา นั่น เยอะมาก เยอะมาก เนี่ยค่ะเริ่มสุกแล้ว โอ้ยทุกคน อลังการมากพุ่นน่ะ เต็มทีบเลย เต็มทีบเลยพุ่นน่ะจนกิ่งหัก หนักหลาย เริ่มสุก พวงหนึ่งน้องบอกว่าพวงหนึ่งหลายดอนอยู่เด้นี่ว่าซั่น เนี่ยมะเขือเทศรุ่นนี้ ดอกไม้ก็ยังงามให้เดี๋ยวทุกคนก็ยังงามก็ยังงามอยู่ว่ะก็ยังว่าขนาดอากาศเย็นเด้เนี่ย เออ <laughs> เขาทางอื่นนะเขาขี้ไล่เบิดแล้วเด้อยังเงินเหมือนยังงามอยู่ ว่าไอ้อะไรเนี่ยไอ้มักแตงอันนี้ก็จนใบเหลืองแล้วเพราะมันหนาวแต่ว่าเขาก็ยังออกลูกออกหยังพุ่นนะ เพิ่นก็บ่ได้ย้านเพิ่นก็ดีอากาศหนาวก็ดี เออเดี๋ยวเก็บลูกนี่ไปกินหน่วยใหญ่แล้วป๊าดพุ่นนะ โอ้โหทุกคนพุ่นนะใหญ่นะเนี่ยสำหรับพันธุ์นี้ พุ่นนะยังออกแบบ เต็มที่เลยทุกคนพุ่นนะ นู่นค่ะ ยังออกลูกออกอะไรเต็มเลยนู่น นู่นโอเคค่ะเก็บเอาไปหน่วยเดียวพอ โอ้นี่ โอ้โหทุกคนเห็ดเดียวคุณได้เป็นกำมังเลยนะ เนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปอบนะคะ อบไปกินไว้ทำตำป่นเห็ดค่ะ อู้เยอะมาก อันนี้นะทุกคนเต็มเลยฝนอบไปตั้ง15นาทีตั้ง3ครั้งเนี่ยค่ะเพราะว่าน้ำเขาออกเยอะค่ะต้องเทน้ำทิ้งแล้วก็อบใหม่ค่ะ3รอบค่อยแห้งค่ะพอแห้งแล้วก็เหลือไม่เยอะค่ะ มาได้พี่น้องคุณจะเฮ็ดกินให้เบิ่งเด้อเพิ่นเฮ็ดแบบใด <laughs> เนี่ยค่ะเห็ดที่อบมาแล้วค่ะเป็นพวกเห็ดเดีย เห็ดเดียเห็ดกวางค่ะเห็ดเดียนะคะแล้วก็เห็ด อีกแบบชนิดนึงอีกแบบนึงนะคะแต่ว่าผมบ่แนะนำให้เก็บนะเห็ดเดียโอเคอยู่แต่เห็ดอีกชนิดหนึ่งอ่ะไม่แนะนำนะคะเพราะว่าตระกูลเนี่ย เยอะมากเยอะเยอะมาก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 จริงผมใช้เวลาหลายปีกว่าฝนจะแยกแยะออกค่ะขนาดผู้เชี่ยวชาญเขาถ้าไปอ่านข้อมูลจริงๆเขาสิระบุบอกเลยว่าเห็ดชนิดเนี่ยคือแบบมัน เขาเรียกอะไรสปีชีส์ของเขานะมันหลายค่ะเยอะจริงๆ ไม่แนะนำให้เก็บนะคะแต่ว่าเห็ดเดียนะโอเคอยู่เห็ดเดียมันเบิ่งง่ายค่ะแต่อีกชนิดหนึ่งอะไม่แนะนำนะคะ แต่ว่านี่แหละมาเฮ็ดให้เบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดหยังกินเฮ็ดจังไดกินเนาะ เก็บกินเก็บจริงกินจริง เนี่ย อันนี้คือแบบว่าเบิ่งภาพองค์รวมนะคะผมไม่ได้มาทำคลิปอาหารทำคลิปกินให้ใครดูนะคะ เขาเอิ้นยังไงฮะ เขาเรียกว่าฝนมาทำคลิป เฮ็ดอาหารสไตล์ฝนนะคะจริงๆฝนไม่ชอบนะทำคลิปไปเฮ็ดกินนะทุกคนเพราะว่ามันเรื่องมากค่ะมันต้องมา เขาเรียกอะไรมันต้องมาจัดตำแหน่ง จัดจานจัดโต๊ะฝนเป็นคนเฮ็ดกินง่ายค่ะ มีหยังก็ กินนะทุกคนมีหยังก็ใส่อะนะแต่ว่าเฮาเฮ็ดคลิปกินเฮาผัดต้องแบบ มันต้องเป๊ะอะนะเหมือนกับสมมติเอาง่ายๆเมนูง่ายๆผัดกะเพรามันก็ต้องมีผัดกะเพรามี หมูสับมีโน่นมีนี่สินะแต่เฮาอยู่เมืองนอกค่ะเฮาบ่สามารถไอ้ เราไม่สามารถแบบว่าบางทีเราบ่มีเครื่องครบจั่งซี้ เราก็เลยเฮ็ดกินแบบง่ายๆ อันนี้คือกัน อันนี้ผมก็มาเฮ็ดให้เบิ่งว่า เออ เพิ่นกินเด้อ <laughs> เพิ่นเฮ็ดกินแบบใดจั่งซี้นะ แต่จะแบบว่าให้มันถูกต้องเหมือนคนอื่นว่า เอ้ย เฮ็ดป่นเห็ดมันต้องจั่งซั้นจั่งซี้ ไม่ได้นะคะ มันทำตามใจตัวเองค่ะ ทำตามใจปรารถนา <laughs> เนี่ยค่ะ อันนี้ผมจะหั่นเพราะว่ามันจะได้ตำง่ายค่ะ ก็จะหั่นอย่างเงี้ย ภาพอาจจะไกลนะ พอให้ดูองค์รวมแล้วกันเนาะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มีไอ้ จริงๆ มันต้องมีหอมเนาะ หอมไปย่างค่ะ หอมหรือว่าใส่ไอ้อะไรอีกอะ มีหอมแดง ใบมะกรูดเอาไปย่างเนาะ หมากเผ็ดเนี่ย พริกแดง เอาไปย่าง เอาไปอบ ใส่นำกันค่ะ แต่ว่าหิวมากตอนนี้คือแบบว่า เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็จะใส่ครก ครก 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 เฮ็ดกินผู้เดียวค่ะ เนี่ยแหละค่ะ บอกเลยนะ โคตรหิวเลย <laughs> ยังใส่ชุดทำงานอยู่เลย ตอนนี้น่าจะประมาณเกือบบ่ายโมงแล้วทุกคน มันไปเฮ็ดงาน มันบ่ได้กินฮอดข้าว ยังว่าเฮ็ดงานช่วงนี้ยุ่ง ยิงยาวนะ กลับมาถึงบ้านก็จะแบบประมาณนี้แหละ หิว เนี่ยค่ะ ใส่ครก ใส่ไปในครกเลย พริกเพื่อนให้มานะคะ บ่ได้ย่างค่ะ <laughs> ก็จะใส่แบบสดๆ เนี่ยแหละ เพราะว่าทำเองกินเอง ง่ายๆ พริกเพื่อนบอกว่าเผ็ดมาก ก็เลยใส่ไปหน่วยเดียวพอ เพราะว่าเป็นคนบ่กินเผ็ดค่ะ ก็ลำไส้ คือลำไส้ก็คือสมองของคนเรานะคะ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ทำร้ายลำไส้ของผมนะคะ เป็นคนบ่ จริงๆ เป็นคนบ่กินเผ็ด บ่กินเผ็ด บ่กินเค็ม แล้วก็อันนี้ก็หอมนะคะ ต้นหอมใส่ไปเลยเนี่ย หอมเหมือนเดิม ไม่ได้อบ ไม่ได้อะไร แล้วก็มีใบไอ้สะระแหน่ สะระแหน่ สะระแหน่ <laughs> สะระแหน่ เนี่ยค่ะ เป็นคนเฮ็ดกินง่ายตัวเพิ่นนะ เหมือนเวลาเฮ็ดแกงคือกันนะทุกคน บางทีเห็ดเนาะ ด้วยความที่เห็ดเฮาลวกสุกเนาะ เห็ดเฮาลวกเรียบร้อยสุกแม่นบ่ บางทีเพิ่นก็เฮ็ดกินข้างนอกบ้านเนาะ ไปตั้งกระทะจั่งซี้ เพิ่นก็เอาเห็ดเพิ่นน่ะที่แบบเฮาเตรียมไว้แล้วเนี่ย ใส่ถ้วยซี้ ใส่ถ้วยแล้วก็ปรุงน้ำปลา เผ็ด ปลาแดก อิหยังใส่ใน เหมือนกับเราผัดไอ้ผักบุ้งเนาะ ผัดผักบุ้งไฟแดงอะ ที่เฮาใส่เครื่องปรุงในจานแล้วก็เทบึบลง ฝนก็เป็นคนหนึ่งที่เฮ็ดแนวกินแบบนั้นแหละค่ะ เป็นคนง่ายๆ ถ้าเฮ็ดกินเองผู้เดียวนะ บ่ได้มีแบบพิธีรีตองปานแบบต้องใส่อย่างนั้นก่อน อันนี้ก่อน <laughs> เออ มันก็เลยบ่ค่อยมักเฮ็ดคลิปกินพอปานใดทุกคน แล้วเป็นคนแบบว่าไม่สามารถระบุได้ว่า เจ้าจะต้องเฮ็ดตวงนะ มันต้องทำเฮ็ดคลิปอาหารเนาะ เฮาจะต้องตวง มันบอกว่าส่วนผสมเท่านั้น ส่วนผสมเท่านี้แม่นบ่ แต่ผมไม่สามารถระบุให้ได้ค่ะ ผมก็เลยบ่ค่อยมักเฮ็ดคลิปกินเด้อทุกคน แต่ว่าอันนี้แค่มาเฮ็ดให้เบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดหยังกินแค่นั้นเด้อ นะคะ มีใบมะกรูดก็มีนะคะ แต่ว่าบ่ใส่ดอก เนี่ย บ่เนี่ย ตำละบัดนี้ เห็นไหม <laughs> หิวเด้นี่จ้ะ คนมันหิวเด้นี่ จริงๆ ถ้าเอาไอ้หอมแล้วก็ผักต่างๆ เนาะ ไปอบ มักพริกไปย่างนะ ไปย่างนะ ให้สิแซ่บค่ะ แต่ว่าบ่มีเวลาค่ะ หิวคักตอนนี้ โอเค เสร็จแล้วใส่อะไรเอ่ย อันนี้ก็แหลกพอประมาณเด้อทุกคน <laughs> แหลกพอประมาณพอแล้ว พอแล้ว มันจะกินหัวเจ้าของแล้วตอนนี้ หิว มันก็จะใส่ไอเนี่ย ลาบค่ะ ผงปรุงลาบค่ะ ผงปรุงลาบเขาก็จะมีรสเปรี้ยวในนี้นะคะ เปรี้ยวเผ็ด ข้าวคั่ว หมากเผ็ดอยู่ในนี้แหละ ช้อนเดียวพอ โอ้ เสร็จแล้วก็จะใส่ปลาร้า ปลาร้าลุงหม่ำ ช้อนครึ่งแล้วกัน ช้อนครึ่ง น้ำปลานิดนึง สลิด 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 พอ ผงนัวนิดหน่อย แค่เนี้ยทุกคน จบแค่นี้แหละ ตำให้เข้ากันแล้วก็ซิมนะ ขาดเผ็ดขาดเค็มแล้วแต่ก็เติมเอง ชอบเผ็ดก็เติมเผ็ด ชอบมากเค็มก็เติมเค็มแค่นั้นแหละ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ นี่ค่ะทุกคน ป่นเห็ดฝนเนาะ กินข้าวกับไอ้ไข่ต้ม แล้วก็หมูย่างนะคะ แล้วก็มีแตง มีถั่วผักในสวนของเรานะคะ แล้วก็มีข้าวเหนียวค่ะ เนี่ยข้าวเหนียวค่ะ มาค่ะ กินนำกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน นี่มากินข้าวนำกัน กินตรงนี้เลยค่ะ เฮ็ดตรงนี้ กินตรงนี้ ในครัวเลย นั่งกินแบบนี้แหละ นั่งกับพื้นนี่แหละค่ะ ไม่มีพิธีรีตองนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นสิฟ้าวกิน กินแล้วเพิ่นจะฟ้าวไปเฮ็ดนำเห็ดค่ะ เห็ดไก่ค่ะ เดี๋ยวเพิ่นจะมาตัดขาเห็ดไก่ใกล้ๆให้ดูนะคะ เห็นใกล้ๆเลย เห็นเห็ดเลย <laughs> เนี่ยค่ะ ต้วยค่ะ ต้วยค่ะ แซ่บ ทำเองกินเอง บักแตงอยู่สวน หน่วยใหญ่แฮงแซ่บแฮงหวาน พันธุ์เลมอนนะคะ พันธุ์นี่เด้ อันนี้แซ่บกว่า หน่วยใหญ่ แซ่บคือกันอยู่ดอกว่า อ่อน มาเด้อกินข้าวนำกันทุกคน ข้าวเหนียวเหนียวอีหลีติดมือ เห็ดเดียค่ะ ป่นเห็ดเดียค่ะ แนะนำนะคะ ถ้าเห็ดเดียเนี่ย แนะนำให้เฮ็ดป่น ตำป่นย่าง เพราะว่าเขาจะมีกลิ่นเฉพาะตัวค่ะ บางคนอาจจะบ่มักค่ะ กลิ่นของเขา เพราะฉะนั้นเขาจะเหมาะมากสำหรับทำไอ้ตำป่นเด้อพี่น้อง เพราะว่าเขาใส่ผักใส่หมี่เนาะ มันจะช่วยดับกลิ่นของเขา มึงก่อน หมากถั่วในสวนฝน คุย กับหมากแตง กับไข่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แซ่บ เฮ็ดเองแซ่บเองค่ะ เผ็ดนิดหน่อย โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวฝนขออนุญาตไปนั่งกินดีๆนะคะทุกคนแล้วฝนจะฟ้าวกินแล้วฟ้าวไปเฮ็ดนำเห็ดนะคะ แค่มาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งว่าฝนเฮ็ดหยังกินเนาะกับเห็ดตัวนี้อะค่ะเห็ดเดีย ก็คือตำป่นดีที่สุดค่ะเพราะว่าเขามีกลิ่นเฉพาะตัวนะคะ กลิ่นคล้ายๆเห็ดคล้ายๆฟางแห้งค่ะกลิ่นคล้ายๆฟางแห้งค่ะ กลิ่นเห็ดอันนี้นะทุกคนกลิ่นเขาคล้ายๆเห็ดฟางนะคะแต่ว่าออกไปทางฟางฟางจริงๆฟางแห้งนะทุกคน มันฟางแห้ง <laughs> นั่นแหละค่ะคือเขาจะมีกลิ่นเฉพาะตัวของเขาก็เลยแนะนำให้เฮ็ดไอ้ป่นดีที่สุดเด้อค่ะ รสชาติคล้ายๆเห็ดฟางเห็ดปวกนิดนึงนะออกไปทางเห็ดฟางมากกว่าค่ะ โอเคค่ะทุกคนฝนขออนุญาตไปนั่งกินเนาะแล้วอย่างที่บอกฝนจะฟ้าวไปเฮ็ดนำเห็ดค่ะ มีเวียกหลายอย่างต้องเฮ็ดค่ะเยอะมาก <laughs> โอเคค่ะยังไงคลิปนี้ฝนคงต้องลาไปก่อนนะคะขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย นี่นะคะทุกคนเป็นเห็ดไก่ทอดนะคะ ทุกคน ก็จะเซียวแบบสดนะคะนี่เห็ดสดไม่ได้ล้าง อันนี้เป็นเห็ดผึ้งเหลืองอะนะทุกคนนี่เก็บมาหลายๆนะคะ แล้วมาเซียวแล้วมันก็สิประมาณได้ประมาณ2ถุงถ้าเกิดว่าเฮาลวกก็แห้งสีน้อยกว่านี้ค่ะมันเห็ดมันคือได้หลายเนาะเวลามาเห็ดแล้วมันเหลือ นิดนึงแล้วก็เห็ดผึ้งขาลายอันนี้ก็สดนะคะเนี่ยค่ะคนผ่าแล้วก็ เนี่ยขาลายสด ผ่าอย่างเงี้ย เห็ดไก่ทอดผึ้งหวาน อันนี้ที่เก็บมา รอบก่อนค่ะลวกเรียบร้อยอันนี้เตรียมแกงอันนี้ผสมกันอยู่แล้วก็ เห็ด อะไรนะ เห็ดแกะ เห็ดแกะอันนี้ นี่ก็ผึ้งหวาน เนี่ยค่ะ ผึ้งหวาน โชคดีว่าผึ้งหวานถุงนี้กับถุงนี้สิอยู่ในตู้เย็นข้างบนบ้านค่ะ ก็เลยรอดไป แล้วก็ปลาบ่ได้เสียค่ะ ปลาเนี่ย เนี่ยค่ะ เหลืออีกถุงหนึ่ง สองถุง สองถุง แล้วก็เนี่ยเพิ่นเอามาเฮ็ดไปปลาตากแห้งค่ะ อันนี้สุกแล้วนะ เพิ่นก็จะแพ็คเซียวแบบเนี้ยไว้กินค่ะ คือแบบสุกแบบตากแห้งเฉยๆ ก็จะเขียนว่าอันปลาแห้งซื่อๆนะทุกคน ตัวใดสุกก็สุก ก็เขียนไว้จั่งซี้ แพ็คแบบเนี้ยค่ะ แพ็คไว้อย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ แล้วก็ส่วนอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดที่เขาอยู่ข้างล่างค่ะ เขาอยู่ข้างล่างสุดเลยค่ะ เขาก็จะละลาย แต่เขามีความเย็น ผมก็เลยเก็บเป็นก้อนค่ะ เก็บไปก่อน บ่ทันได้ถิ่ม แต่อันที่อยู่กล่องใหญ่ๆข้างบนเลยเนี่ย ถิ่ม แล้วก็กล่องที่สองหรือเปล่าไม่รู้ทิ้ง แต่อันนี้ก็อยู่ข้างล่างสุดแล้วมีน้ำแข็งยังเย็นอยู่ ก็เลยเก็บเป็นก้อนค่ะ เดี๋ยวรอกลับมาจากไปเที่ยวก็จะเอามาลวกอีกทีหนึ่ง ลวกแล้วก็ชิมเบิ่งซื่อๆค่ะ ค่อยจัดการค่ะ ดูทุกคน อันนี้พ่อให้มา เอาผักไปให้แก แล้วแกก็ให้มา ให้เนื้อมาก้อนบักใหญ่ แล้วก็ให้ไก่มา พ่อก็ดี เอาผักไปให้ <laughs> แล้วก็เอามาให้ลูกสะใภ้เราคืน แนวอยู่แนวกิน เนี่ยค่ะ เดี๋ยวกลับมาพุ้นละค่ะ ไปเก็บกลับมา ถ้ามีเวลาไปเก็บเห็ดไก่ เห็ดหยังก็เพิ่ม ก็จั่งเอาพวกนี้ไปลวกทีหลังค่ะ ลวกทุกอย่างลวกแล้วก็มาเฮ็ดเป็นเห็ดรวมทีหลังค่ะ ตอนนี้เก็บสดไว้ก่อนค่ะ เก็บทั้งดอกนั่นแหละค่ะ แล้วก็นี่เอามาตากค่ะ เครื่องดีไฮเดรตฝนเพิ่งซื้อมาเนาะ ซื้อมาไอ้เครื่องใหม่นะคะทุกคน 12 ถาดแล้ว โอ้ย 12 ถาดที่ไหนได้ 12 ถาดเล็กๆค่ะ เครื่องเล็กๆ แต่กล่องลังมาอย่างใหญ่โตมโหฬารอลังการเลยค่ะ แต่ว่าก็โอเคค่ะ ใช้ง่ายค่ะ เดี๋ยวมีคู่มือมาให้ด้วย แบบว่าเผื่อเราอยากทำอาหารทำอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ เขามีคู่มือว่าตากเห็ด ตากปลา ตากหั่น ตากนี่ค่ะ ดี ดีแบบเนี้ยชอบค่ะ เนี่ยค่ะ ว่าไฟ ใส่ไฟเท่าใด ใช้ไฟเท่าไหร่ อบนานเท่าไหร่สินะทุกคน เนี่ยมี เดี๋ยวผมจะกลับมา เดี๋ยวผมจะทำซูกินี่ เพราะว่าไม่มีหมักซูกินี่หลายค่ะ จะลองทำเป็นซูกินี่ชิปส์ นี่เขาก็จะมีบอกค่ะ ใช้ไฟเท่าไหร่เนี่ย 158 องศาฟาเรนไฮต์ 12 ชั่วโมงสิ เนี่ย โอ้ มีเห็ดผักเคลพร้อมทุกคนเนี่ย เคลชิปส์ นี่ทอดกรอบ โอ้ โอเค เนี่ยค่ะ ดีมากเลย โอเค เครื่องน้อยๆค่ะ แต่ก็น่ารักดี ใช้ดี ยอมรับว่าใช้ดี อันนี้เอามาไว้อยู่ในโรงรถค่ะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ